อิ่มแล้วเหรอคะ
อันนี้ดูเขาแต่ง
อิ่มแล้วเหรอลูก
นี่ค่ะเขาเป็นผู้ชายไหมอ่ะ
เป็นผู้หญิงค่ะเขาตัดผมเหมือนผู้ชาย เข้าใจไหมคะ
สวย แม่แม่ดูพี่แต่งหน้านะดูนะ
จ้ะจ้ะ จาย่าลูก one two three จาย่าจาย่าดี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 จาเน่จาเน่จาย่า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 โอ้โห ไอเด็กอ้วน จาย่าจาย่า จาย่าจาย่า หมดหรือยังตะกร้ารวม เข้าเต้าไหมคะเข้าค่ะสลับกันค่ะ แต่ไลฟ์สดไม่เข้านะ <laughs> ไลฟ์สดขอไม่เข้าให้ดูนะ
ป้าดูพี่แต่งหน้าสิ
ไหนลูก
อันนี้
โอ้
สวยมาก
สวยไหม
นั่งค่ะ
พี่น้องค่ะอ๋อแอร์เบอร์เท่าไหร่คะตอนนี้อยู่ตรงนี้ค่ะรีโมท ขอสักยี่สิบห้าก็ได้ค่ะ ตื่นแล้วเหรอ มากินนมลูกอ่ะ จาย่าลูก มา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  อะไร อะไร เรียบร้อย ลูกไอด้าเป็นผู้ชายค่ะน้องสลาตัน หลับฟินอย่างนั้นเลยเหรอ มันฟินขนาดนั้นเลยเหรอคะ ฮะ น้องเป็นผู้หญิงค่ะ อุ้ยหกโมงแล้วมีโค้ดเข้าไหม นี่สามถุงสามถุงแล้วหกร้อยแปดสิบ ใครเห็นบ้าง เอ้ยแล้วสองถุงอ่ะ สองถุงเหลือห้าร้อยสิบบาท สองถุงใหญ่นะเหลือห้าร้อยสิบบาท กันแดดบ้านนกเหลือสองร้อยเก้าบาท น้ำหอมเหลือสองร้อยกว่าได้สองขวด ทุกคนโค้ดหกโมงเย็นเข้าแป๊บเดียวว้ายสามถุงหมดทุกคนสามถุงเจนนี่เติมให้ยี่สิบบ้านนะเสียดายโค้ด อ่ะ เติมแล้ว อุ้ยทุกคนทุกตะกร้าตอนนี้นะคะโปรแรงหมดเลย ถุงเดียวเหลือสามร้อยสามสิบห้าค่ะแนะนำให้ซื้อสองถุงนะคะวันนี้สองถุงคุ้มมาก อุ้ยยืนยันด้วย ปามีเปิดพุนเนี่ย ตาดาเอาดูนะน้องอืมตื่นแล้วน้อง เอามาสิ ตื่นแล้วนะเบาๆลูก
ประมาณว่า
ตื่นได้ยัง
ถึงแล้ว
ฮะ ตื่นได้ยังคะ อ่านอนกลางวันเหรอลูก ชิมเลยค่ะคูปองหกโมงเข้าแล้วนะ ตาตาตาจ้าตาจ้าตาย่าตาจ้า ยังไงดี <laughs> จาย่าจ๋า ไอ้เต้าอ้วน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  อ๋อน้ำเดินเดินค่ะชิ วาย ไอ้ ไอ้ ไอ้ทำไมมันเย็นแบบนี้คะมามีไอ้ ไอ้ วิจินเย็นไหม วาย <laughs> น่าเน่น่าเน่ นู่นนี่นู่นนี่ กา ตื่นได้แล้วยังอ่าให้บิดก่อนอ่าบิดให้เสร็จ ซ้ายขวาซ้าย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ตู้ตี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  อืม
ทีนี้อยากแต่งแบบนี้อ่ะ
ไหนลูก
อยากแต่งแบบนี้อ่ะ นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่สั่งให้เอาไหม มีสีม่วงด้วยเหรอ มีหลายสีเลยเหรอ เดี๋ยวทำสิ <laughs> ยูทำได้ไหม ต้องตื่นแล้วแหละ มามีใช้วิธีปลุกแบบนี้แล้ว ต้องตื่นแล้วแหละ เอาแล้ว อยากเห็นหน้าได้ค่ะสักครู่นะ ได้เห็นแน่นอน ต้องตื่นแล้วค่ะ
อันนี้เนี่ยนั่นใครหรอก
ของยูจินค่ะคุณย่า
ยังไม่เอาเหรอ
อืม อืมอืมอืม เออเออเอออ่ะยังไงดี ยังไงดีคะ อืม อืมตื่นได้หรือยัง น่ารักทั้งคู่เลย มา อืม อ่ะยังไงคะ อ่ะมันยังไงคะตา ยังไง หกโมงแล้ว อืมตื่นตื่น เช็คเข้าไปเช็คเข้าไปเช็คเข้าไป ตา ผู้หญิงค่ะ อ่ะดีดอดีดอดีดอดี ตื่นได้ยัง ฮะ ตาเอ อืมอืมอืม อืม ตื่นได้ยังลูก อืม
คุณแม่คะ
ค่ะ แล้วไงลูก นอนคุณปู่ไปไหนเนาะ
คุณ
จาย่า เอานม เออเอา เยอะมาก ไม่ ชุบน้ำแต่ก็ไม่เด็กนี่ หน้าเหมือนยูจินตอนเพิ่งคลอดอ้าตาฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี แม่เองนี่พี่ก็อยู่เนี่ย อ่า
คุณแม่คะเยอะๆจากบ้านของเรื่องแบบนี้
เดี๋ยวคุณแม่สั่งให้ค่ะ เอาเป็นโต๊ะทำอาหารใช่ไหมคะได้ค่ะ
สีชมพู
ได้ค่ะ หาน้องตื่นแล้วยูยู เออ เอาเลยอืม เยี่ยมไปเลย อืม ในที่สุด ลูกสาวของพวกเราก็ ตื่นแล้ว นมเจนนี่ค่ะ ปั๊มไหมครับ
นมนมวัวค่ะ
อ้าวนมหมามี ยูก็เห็นว่าแม่นั่งปั๊มอยู่ นมวัว
เนี่ยแม่
อ๋อ หมายถึงของที่น้องกินเนี่ย นมหมามี ว่าฉันเป็นวัว
ไม่ใช่
ค่ะ อ๋อ ไอ้นั้นเหรอ ทำไมคะ
จับจับอะไรวะ
โอเคค่ะ ไม่หัวเราะค่ะ
โอ้ยแม่มันเป็นแป้งเลย
ว้าย
ไม่มีนมแล้ว
โอเคค่ะ
อ้าว
อืมอืมอืม อืม กินเก่งค่ะ กลางคืนไม่นอนเลย
แม่ดูแค่สิ
Oh, cake strawberry. Do you like strawberry? Wow. I like too. I like strawberry and banana.
ว้าว
Wow. Do you like banana?
อืม
No. Do you like strawberry? Okay.
นี่ นี่
โอ้
นี่ อืม
อืม
ตก
จายาลูก
อืม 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 อืม
ทำปลาเหรอคะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นลูก อุ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษแทนจาย่าด้วยค่ะ ไลฟ์แรกของเรา ใครกินข้าวอยู่บ้าง
จริง
ยูน้องอื้อ ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ อุ้ยสวัสดีคนดูหนึ่งหมื่นนะคะ ซื้อวิตามินเจนนี่ก่อนเร็ว ซื้อส้มเจนเร็วมีโปรนะ วันนี้แคมเปญมีคูปองนะ บี ปล่อยคูปองห้าสิบบาท สองร้อยบ้านเร็วคนเยอะ สามร้อยบ้านไปเลย คนดูหมื่นหนึ่ง
ทุกสินค้าเหรอคะ
ใช่ทุกสินค้า
หรือว่าไหนยก
ทั้งร้านห้าสิบบาท ห้าร้อยใบดีกว่า โอ้ คนหมื่นหนึ่ง
เต๊ะ
ดูเวลาวันที่ ให้ดีที่สุด
รับทราบค่ะ
โปรอึจาย่า
อืม
อืม พร้อมไหมห้าสิบบาทห้าร้อยบ้าน ใช้ได้ทั้งร้าน จึ้งๆไปเลย <laughs>
ไม่จ่าย ไม่จ่ายน้องเนี่ยเด้อ ไปไหมลูก ยุ่งค่ะ ไม่เปิดได้ไหม
พร้อมไหมทุกคน กี่โมงจ้าน้องบี
ดูที่ ดูปิด
เตรียมตัวนะ
ลูกได้หรือยัง
อืม อืม น่ากินอ่ะ
ไม่จ่าย ลูกไปไม่ได้หรอก ไม่จ่ายหรอก อืม รออายุใช่ไหม ว่างนี่อย่างนี้นะ
สิบแปดจุดหนึ่งห้าค่ะ
อ่าสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีคูปองห้าสิบบาทห้าร้อยคนใช้ได้ทั้งร้าน เล็งตะกร้าที่ชอบที่ใช่ไว้ในหัวอกหัวใจของคุณผู้ชมได้เลยค่ะ อีกหนึ่งนาที